การหางานในพื้นที่ 3 จังหวัดยากมาก ส่วนใหญ่ที่จบมาไม่มีงาน เขาก็จะไปทำงานมาเลเซีย
อย่างใครที่กรีดยางเนี่ยจะปกติเขาจะได้ประมาณวันละ100ถึง150รายได้ก็ถูกลดเหลือประมาณ60ถึง70 บาท ซึ่งแสดงว่าที่สุดอะในแต่ละเดือนยังไงมันก็ไม่พอ ปี 2 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจในพื้นที่นะคือแบบแย่มากนะตัวเลขคนใน3จังหวัดนี้ก็ยากจนเป็นอันดับต้นๆระดับประเทศยิ่งยางนี่ไม่ต้องพูดถึงยางนี่แทบไม่มีราคาสำหรับเราที่นี่แต่เราก็ยังต้องปลูกเพราะว่าทางเลือกในการประกอบอาชีพมันน้อย
สำหรับเด็กที่เรียนจบหรือกำลังเรียนจบเนี่ยจะเป็นโจทย์ใหญ่ในชีวิตของเขาเลยเอ๊ะฉันจบมาแล้วฉันจะทำอะไร แต่ก่อนเนี่ยเขาก็จะมีงานรองรับจากครอบครัวของเขาแล้วคือการตัดยางทำสวนทำนาทำไร่ พอยางตกมาเอาไปหมดเลย มันก็เลยเป็นปัญหา
ผมเลยเสนอโครงการนี้ให้กับสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติว่าผมจะสร้างรายได้นอกภาคการเกษตร เปลี่ยนวิธีการสร้างรายได้ปีละครั้งมาเป็นงานบริการเพื่อสุขภาพ ซึ่งได้เงินกลับไปที่บ้านสม่ำเสมอทุกเดือน กระบวนการตัวนี้เราเรียกมันว่าดัดจัดสรีระทำให้คนที่มีโอกาสแต่ไม่มีเวลาได้คลายความล้าลดความเสี่ยงต่อโรค เรามีชุดบริการแบบ 10 นาที 80 บาท ได้ประสิทธิภาพประสิทธิผล ลดการเสียเวลา ลดค่าใช้จ่าย
แล้วพอถึงตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เอาศักยภาพของสตรีมุสลิมเนี่ยมาบริการแบบฮาลาลแล้วมีรายได้ประจำทุกเดือน
ก็รับจ้างทั่วไปค่ะ
อยู่บ้านเลี้ยงลูกอะค่ะ
ก็ยังว่างงานแล้วก็อยู่บ้านช่วยแม่ต่อไปค่ะ
น้องที่มาอยู่ที่เนี่ยจะมีเงินใช้ประมาณเดือนละ 4,000 เราการันตีไว้เลยนะครับ และอีกประมาณ 8,000 ถึง 10,000 เนี่ยเราจะเอาเข้าบัญชีของที่บ้านเขา ตั้งใจให้เป็นบัญชีเงินออมและปลดหนี้ และนอกจากนั้นเรายังเห็นคุณค่าของที่ดินของที่บ้านเขาเอามาลงทุนเป็นโรงเรือนปลูกผักแนวตั้ง แล้วผักที่ปลูกจะเป็นผักที่มีคุณค่าทางอาหารเยอะ เรามีตลาดรองรับอยู่แล้วก็คือโรงพยาบาล จะช่วยฟื้นฟูร่างกายผู้ป่วยกลับบ้านได้เร็วขึ้น
ก็ดีใจค่ะที่ ได้มีงานแบบนี้ค่ะ
จะเห็นได้ว่าลงมาสร้างอาชีพหนึ่งครั้งเนี่ย ได้ประโยชน์ทั้งคนเมือง ได้ประโยชน์ทั้งเยาวชน ได้ประโยชน์ทั้งบ้านเขา ได้ประโยชน์ชุมชน และยังได้ประโยชน์คนไข้ในโรงพยาบาล
ต้องบอกว่ามันยังมีปัญหาว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงแหล่งทุนอย่างรวดเร็วแล้วก็อย่างทั่วถึง สิ่งที่เราทำเนี่ยก็คือการพัฒนาชุมชนที่ให้เกิดการสร้างอาชีพ แล้วก็รายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน เราแบ่งภาพเห็นชัดๆใน 3 เรื่องที่เราทำคือการพัฒนาการสร้างแบรนด์ การสร้างตลาด 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ มันอาจจะเป็นพื้นที่สีแดงก็จริงนะครับ แต่มันยังมีอัตลักษณ์ของชุมชนที่มันมีคุณค่าที่จะส่งมอบ เราก็เลยเลือกที่จะมาทำตัวตาลจรัง เราเริ่มเก็บข้อมูลว่าบริบทของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งน้ำตาลของเรามันจะเป็นน้ำตาลที่แบบจะมีความเค็มจากธรรมชาติ ต้นตาลของเราอยู่ใกล้กับทะเล ช่วงน้ำขึ้นอ่ะน้ำทะเลมันจะเข้ามาที่ต้นตาลของเรา
ทำให้ตาลโตนดที่ได้เนี่ยเป็นน้ำตาลที่หวานแตกต่างจากอีกที่หนึ่ง เราไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราสร้างที่เนี้ยมันจะดีกว่าที่นี่ แต่เรากำลังบอกว่าสิ่งที่เราสร้างในพื้นที่เนี้ยมันมีคุณค่าที่แตกต่างจากอีกที่หนึ่ง
พอดีมีสุขเข้ามาปุ๊บมันก็ใช่อย่างที่เราคิดช่วยให้เราก้าวไปให้เราพัฒนาจากที่เราแบบไม่รู้เรื่องเลย
พอเขาเกิดการสร้างแบรนด์มีคุณค่าพอที่จะส่งมอบแล้วเนี่ยเราก็ไปต่อในช่องทางการตลาดคนชนบทเนี่ยเขามีของดีที่เยอะมาก คนในเมืองเนี่ยเขามีกำลังซื้อวันนี้ตลาดเนี่ยสองกลุ่มเนี่ยมันยังไม่เข้าหากันไอ้สิ่งเนี้ยเราพยายามออกแบบเป็นข้อกลางที่เชื่อม2กลุ่มเนี่ยเป็นท่อที่มันถึงกัน ความร่วมมือเนี่ยที่เราเริ่มจากตาลจรังแล้วเนี่ยยังร่วมมือกับทางวนิตาวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ
วานิตาเนี่ยก็จะทำกับกลุ่มอาชีพเราไปสนับสนุนเขาเพื่อให้เขาได้มีสินค้าที่ดีขึ้น หรือว่าเจอตลาดที่ดีขึ้น ปัญหาที่เราเจอคือเรื่องของการจัดการในเรื่องของฐานข้อมูล การเก็บเงิน การออมเงินอย่างเงี้ย
กลุ่มสหกรณ์เนี่ยที่มันเกิดการจัดตั้งขึ้นแล้วเนี่ยมันมีเงินก้อนใดก้อนหนึ่งแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยเกิดการเข้าถึงเนี่ยมันก็สามารถเติบโตได้
เขาสอนให้เรารู้จักขายของทางออนไลน์ แล้วเราติดต่อประสานงานทางออนไลน์รูปภาพรูปอะไรเงี้ยโทรศัพท์แบบนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะป้าบอกว่าขอยืมทุนที่ไปซื้อโทรศัพท์แบบถ่ายภาพให้มันสวย นั่นคืออันดับแรกจุดเริ่มต้น
คนเรามันทีมันก็ต้องมีขาดนะ เวลาเราจะทำทุนอะแต่ทีนี้ไม่รู้จะไปทางไหนวนิตาเขาโอเคยืมได้โดยที่ไม่มีดอกเบี้ย
ก่อนหน้านี้เราเก็บมือหมดเลย แต่พอดีมีสุขเข้ามาเนี่ยเขาเสนอมาเป็นแอปพลิเคชัน ชาวบ้านสามารถดูได้ สามารถเช็คได้เลยว่ามีเงินฝากเท่าไหร่ มีค่าหุ้นเท่าไหร่ มีเงินกู้เท่าไหร่
สิ่งนี้ที่เราอยากจะมาเพิ่มและก็พัฒนาต่อไปให้วนิตาเนี่ยเป็นแบบอย่างของคนในชุมชนที่ลุกขึ้นมาแล้วก็ขับเคลื่อนกระบวนการชุมชน
พี่มองว่าความยากจนมันไม่ใช่เรื่องของความขี้เกียจนะแต่มันหมายถึงโอกาสและต้นทุนต่างๆที่มันมีน้อยอยู่แล้วแต่มันไม่ถึงเราเลยนวัตกรรมแก้จนก็คือการมาทำยังไงให้โอกาสและความรู้เหล่านี้รวมทั้งต้นทุนต่างๆมันเข้าถึงคนที่เข้าไม่ถึงเลย
เราเห็นหลายกลุ่มที่เข้ามานำเสนอไอเดียหรือนวัตกรรมที่จะมาแก้ไขปัญหาความยากจนในพื้นที่รู้สึกเฮ้ย ถ้ามันทำได้จริงๆอ่ะและมันเป็นโมเดลหนึ่งโมเดลที่สามารถไปขยายต่อยอดในพื้นที่อื่นๆมาเรียนรู้แล้วก็ไปทำในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยถ้าคุณติดตามไปแล้วแล้วมันเกิดผลจริงๆอ่ะมันจะเกิดพลังมันจะเกิดนวัตกรรมที่มันสวยงามที่มันงอกงามในพื้นที่จริงๆ
หลายคนรู้สึกว่าอุ้ยเราตัวแค่นี้เราเรียนมาสายนี้เราจะทำได้ยังไงเริ่มจากไปดูสังคมมีปัญหาอะไร แล้วในยุคนี้เรามี solution ใหม่ๆอะไรที่สามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้ตรงจุดรวดเร็ว ดังนั้นนะครับ ทุกท่านสามารถคิด socialinnovation ได้ หมดยุคที่เราจะเอาเงินไปให้เขา เพราะการเอาเงินมาให้เขาไม่ได้ทำให้เขายั่งยืน แต่ถ้าหากว่าทำให้เขายืนบนขาตัวเองได้ ตรงนี้มันจะเกิดการ ยืนร่วมกันในสังคมอย่างเท่าเทียม